จังหวัดลพบุรีจัดโครงการผู้ว่าพาแต่งไทยหิ้วปิ่นโตเข้าวัดทำบุญ เกื้อกูลพระพุทธศาสนารักษาสิ่งแวดล้อมในวันพระ เพื่อขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของคนลพบุรี คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับจังหวัดลพบุรีและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี จัดโครงการแต่งไทยหิ้วปิ่นโตเข้าวัดทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนา รักษาสิ่งแวดล้อมในวันธรรมสวนะ โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวลพบุรี ได้ร่วมกันนุ่งโจงแต่งไทยหิ้วปิ่นโตอาหารข้าวหวาน และงดการใช้ถุงพลาสติกกล่องโฟม เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม มาทำบุญตักบาตรถวายแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมทั้งสวดมนต์ฟังธรรมที่วัดโพรหัสตำบลบางขันหมากจังหวัดลพบุรี จากนั้นได้ร่วมกันปลูกต้นรวงผึ้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการปลูกต้นดอกพิกุลทองที่เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดลพบุรีด้วยโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าวทักทายประชาชนที่มาร่วมทำบุญในวันนั้น วันพระวันนี้ ซึ่งทำให้เห็นถึงความสามัคคี ความร่วมมือกันของพี่น้องชาวบางขันหมาก ที่มีประเพณีที่ดีงาม นอกจากนี้ยังได้กล่าวเชิญชวนให้ทุกคนที่ร่วมงานบุญต่างๆ แสดงอัตลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี ด้วยการนุ่งโจงแต่งไทยมาร่วมทำบุญด้วย สำหรับในครั้งต่อไปมีกำหนดจัดกิจกรรมแต่งไทยหิ้วปิ่นโตเข้าวัดทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนารักษาสิ่งแวดล้อมในวันธรรมสวนะวันพระในวันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนที่วัดตะลุงจังหวัดลพบุรี จึงเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญโดยพร้อมเพรียงกัน